ครับในส่วนของผู้ป่วย ที่ตรวจยืนยันแล้วที่เป็น positive นะครับของจังหวัดขอนแก่น เมื่อวานวันที่ 11 เมษายนนั้นมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอีก 16 รายนะครับผมขอย้อนหลังไปจนถึงวันพฤหัสนะครับเรามี 9 ราย วันศุกร์เรามี 9 รายนะครับ แล้วก็วันเสาร์เรามี 11 ราย แล้ววันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ 16 ราย นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นวันที่ 12 เมษายนนั้นคาดว่านะครับจะมีการยืนยันผู้ป่วยที่เป็น positive อีกประมาณ 8 รายในวันนี้ ซึ่งเป็นแนวโน้มที่ เป็นไปตามที่เราคาดคิดอยู่นะครับนั่นก็คือเราสามารถมีการตรวจเช็ค แล้วก็กลุ่มส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดนั้นยังยืนยันอยู่ที่ว่าเป็นผู้ที่ได้รับการสัมผัสเชื้อจาก ที่จังหวัดที่มีความเสี่ยงสูงพื้นที่เสี่ยงสูงสถานบริการที่เรารับทราบกันมานะครับ ซึ่งนอกจากจะเป็นคนขอนแก่นแล้วก็ยังเป็นคนของจังหวัดข้างเคียงนะครับแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครบางส่วนครับ ที่มั่นใจในระบบด้านการแพทย์ของจังหวัดขอนแก่นเรา ในส่วนของการที่เรามีประกาศเพิ่มเติมนะครับออกมานั้นก็มีอยู่2ฉบับฉบับที่1คือนับตั้งแต่วันนี้วันที่ 12 เมษายนนะครับจังหวัดขอนแก่นก็จะขออนุญาตปิด สถานประกอบการด้านสถานบริการ หรือสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการอาบอบนวดต่างๆนะครับ เพื่อในการที่จะควบคุมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ก่อนหน้านี้เมื่อวานนั้นเราก็ได้มีการปิดสถานบริการซึ่งอยู่ในไทม์ไลน์ของผู้ป่วยนะครับที่ผู้ป่วยยืนยันที่รับการรักษาในพื้นที่ขอนแก่นนั้น เราปิดทั้งหมดนะครับเมื่อวาน2สถาน บริการแล้วก่อนหน้านู้นครั้งหนึ่งนะครับก็คือ อีกหนึ่งสถานบริการก็รวมเป็นทั้งหมด3แห่ง หากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดได้พิจารณาแล้วนะครับ ก็ให้มีการพิจารณาปิดสถานบริการในเขตพื้นที่จังหวัด เป็นเวลา 14 วันนะครับก็นับจากวันนี้วันที่ 12 ไป 14 วันนะครับ